รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยและมีบทบรรยายภาษามือสำหรับผู้พิการทางการได้ยิน
เคียงบ่าเคียงไหล่
นครหลวงเวียงจันทน์เป็นนครหลวงของประเทศลาว ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศ มีเขตติดต่อกับหนองคายของประเทศไทย เชื่อมต่อคมนาคมด้วยสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง นครหลวงเวียงจันทน์เป็นเขตการปกครองที่มีความเจริญของเมืองมากที่สุดในบรรดาเขตการปกครองระดับบนสุด สิบเจ็ด แห่งของประเทศลาว เดิมชื่อกำแพงนครเวียงจันทน์ ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นนครหลวงเวียงจันทน์ เคียงบ่าเคียงไหล่ในวันนี้ อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับสถานที่สำคัญสำคัญของนครหลวงเวียงจันทน์กันค่ะ และอาจารย์ตันก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับการทำงานของสมาคมคนพิการแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกันค่ะ ว่าเขามีแนวทางการทำงานเพื่อคนพิการยังไงกันบ้างค่ะ เช้าตรู่ก่อนดวงตะวันจะสาดแสงวันนี้ อุ๋ยก็ได้ตั้งใจจะมาทำบุญตักบาตรเพื่อเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีกันค่ะ ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชม การทำบุญตักบาตรของชาวลาวนั้น ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของประเทศลาวเลยล่ะค่ะ ค่ะแล้ววันนี้อูก็ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ค่ะเพื่อที่อยากจะมาตักบาตรทำบุญร่วมกับชาวลาวนะคะแต่ด้วยความเข้าใจของเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราตื่นเช้ามาแล้วเราค่อยมาหาซื้อของที่นี่ก็ได้แต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่มีของขายค่ะต้องเตรียมของไว้ตั้งแต่เมื่อวานซึ่งวันนี้เนี่ยอุ๋ยก็ไม่สามารถที่จะหาของได้เลยก็เลยมาขอร่วมทำบุญมาขอร่วมรับพรกับชาวลาวเขาด้วยค่ะและข้างหลังนี่ก็คือบรรยากาศของ การทำบุญของชาวลาวค่ะ คุณผู้ชมคะ การตักบาตรของชาวลาวที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นเสน่ห์โดดเด่นต่างจากที่อื่น นั่นก็คือการตักบาตรข้าวเหนียวนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วการตักบาตรของชาวลาวนิยมใส่บาตรด้วยข้าวเหนียวเพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะเมื่อถึงเวลาฉัน ชาวบ้านก็จะยกสำรับกับข้าวไปถวายที่วัด เรียกว่าถวายจังหัน โดยเวลาใส่บาตรจะนั่งคุกเข่า และผู้หญิงก็ต้องนุ่งผ้าซิ่น ส่วนผู้ชายก็จะนุ่งกางเกงขายาว และมีผ้าพาดไหล่ ไว้สำหรับเป็นผ้ากราบพระเหมือนกันค่ะ สำหรับการตื่นแต่เช้าเพื่อมาตักบาตรข้าวเหนียว เป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวชาวไทยพุทธนิยมกันมากเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะการตักบาตรด้วยข้าวเหนียวที่ไม่ค่อยได้ทำกันนักในเมืองไทย การตักบาตรข้าวเหนียวสำหรับคนลาวนั้นถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ต้องให้ความเคารพเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งใครที่สนใจจะใส่บาตร อุ๋ยแนะนำเลยนะคะ ว่าควรจะหาซื้อของมาล่วงหน้าค่ะเพื่อเป็นการตักบาตรที่เรียบร้อยสวยงาม และเพื่อที่จะให้กิจกรรมนี้เป็นไปโดยความสมรวมและก็ถูกต้อง ไม่ว่าท่านจะไปร่วมตักบาตรหรือเพียงแค่อยากจะไปถ่ายรูปก็ตามค่ะ การตักบาตรข้าวเหนียวที่โด่งดัง และเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการตักบาตรข้าวเหนียวที่หลวงพระบางนั่นเองล่ะค่ะ
มื้อนี้เฮาก็สิมาคุยเรื่องเกี่ยวกับงานเวียกนโยบายของคนพิการ นะของสมาคม เวียกของสมาคมมีอย่างไรครับ
เอ่อโครงการหลักๆที่เราเฮ็ดอยู่ปัจจุบันนี้เราสุมใส่อยู่ในสามแขนงการ
ครับ
อันที่หนึ่งเลยแม่นเว้าเรื่องอัน สร้างความเข้าใจให้แก่สังคม ให้รับรู้เกี่ยวกับ สิทธิ์ของคนพิการ
ครับ
และอันที่สองนี่แม่นเราสุมใส่เรื่องเวียกงานการสร้างเวียกเฮ็ดงานทำ
อืม
ก็คือฝึกอบรมวิชาชีพ
ครับ
และก็ช่วยให้บรรดาสมาชิกคนพิการนี้ เข้าถึงแหล่งจ้างงานครับ
ครับ
เนาะ และอันสุดท้ายนี่อันที่สามนี่แม่นเราสุมใส่เรื่องเวียกงาน ปรับปรุงสภาพการดำรงชีวิต ก็คือว่าเราช่วย ผู้ที่อยู่ชุมชนนี่ให้เข้าถึงงานการมีกิจกรรมสร้างรายได้ขนาดน้อยครับ
ครับ
เนาะเพื่อเพื่อเลี้ยงตนเอง
ครับ
เนาะอย่างตัวอย่างก็จะจบ จบการฝึกวิชาชีพแต่ว่าบ่มีโอกาสได้เข้าถึงการจ้างงานนี่ก็แม่น อยู่นำชุมชนและแม่นเฮาก็ช่วยเขาเจ้าให้เข้าถึงงานสถาบันการเงินยกตัวอย่างว่าเออขบวนการในการเข้าถึงสถาบันการเงินเฮ็ดแนวใด
ครับ
แล้วก็ฝึกอบรมวิชาชีพ เรื่องการคุ้มครองธุรกิจขนาดน้อย
ครับ
และให้เขาเจ้าเฮ็ดเนาะส่งเสริมท่าแฮงบ่มซ้อนที่ว่าเขาเจ้ามีครับ
ครับ สมาชิกของสมาคมนี่คือผู้ใดครับ
คือสมาชิกที่ว่าเขาเก็บกำมันเขามีฐานข้อมูลเนาะ
ครับ
คือว่าเขาสร้างฐานข้อมูลสิว่าใส่ซอฟต์แวร์เขียนขึ้นมาแล้วก็เขาไปเก็บกำนี่แม่น ทุกกลุ่มคนที่เป็นคนพิการเนาะ
ครับทั้งเบิดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันนี้อิงใส่บ่อนที่เขาเก็บกำเฉพาะ พื้นที่โครงการเป้าหมายเนาะที่ว่าเขาสมใส่แม่น ได้สมาชิกหลายกว่า ยี่สิบเอ็ดพัน กว่าคนแล้วปัจจุบันนี้
สองหมื่นหนึ่งพัน คน
เจ้าเจ้าเจ้า
ครับ แล้วแต่ ไอองค์กรนี้เขาเป็นเอกชนหรือเขาเป็นองค์กร รัฐบาลสนับสนุนหรือว่าเป็นลักษณะอะไรครับ
เราเป็นองค์การจัดตั้งสังคม
ครับ
ที่บ่หวังผลกำไรคือก็คือว่าบ่ได้ขึ้นกับรัฐบาลเนาะ
ไม่เพียงใส่ใจให้บริการคุณ ไม่เพียงใส่ใจให้คุณเดินทางสะดวกปลอดภัย ยังมีเด็กไทยที่เราห่วงใยและใส่ใจเช่นคุณ เติมน้ำใจเพิ่มโอกาสด้วยหลายกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้เด็กไทยได้เรียนรู้สัมผัสโลกทัศน์ที่ดีงาม ให้น้องๆได้อุ่นใจ เดินทางปลอดภัย สานฝันไปกับขสมก.
จนแน่ถ้าเป็นโรคหัวใจ หนี้สินรุงรัง เพราะเป็นโรคหลอดเลือดสมอง รายได้หายวับไปกับค่าล้างไต เทจนหมดกระเป๋าเมื่อมะเร็งรุมเร้า เจ็บป่วยเป็นกันได้ แต่ถ้าหลักดีก็ไม่ต้องกังวล เพราะมีหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดูแลทั่วไทย สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ เคียงบ่าเคียงไหล่
แล้วกิจกรรมหลักๆเนี่ยอย่างเช่นเอ่อ public relation เนี่ยอ่า public awareness เนี่ยเฮ็ดอย่างไรครับ
ก็มันมีหลายรูปแบบเนาะ
ครับ
หลักๆแล้วแม่นเฮาจัดฝึกอบรม
อืม
เพราะเฮามีหน่วยงานหนึ่งเอิ้นว่าหน่วยงานส่งเสริมสิทธิ์ของคนพิการ
ครับ
เนาะซึ่งว่าเฮาประกอบมีทีม
ภายใต้สมาคม
อยู่ในสมาคมนี่เลยภายใต้สมาคม
ครับ
มีลักษณะว่าบ่ให้เบิ่งแง่ความเป็นพิการหลายนะ
ครับ
ให้มีลักษณะสนับสนุนอย่างต่างๆก็ได้รับการช่วยเหลือจากเชี่ยวชาญขององค์การ
หลักสูตรเดียวมาจากไสครับ
Handicap International ที่ว่าเป็นผู้ช่วยเหลือเพิ่นเพิ่นจะเอาหลายแหล่งข้อมูลมาพัฒนา
ครับ
เพื่อให้เป็นหลักสูตรของลาวที่ว่าง่ายได้แล้วก็เป็นภาษาลาวแล้วก็สามารถ สื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายที่ว่าเราอยากส่งคำเว้าไปให้เขาเจ้ารับรู้นะแบบ
แล้วเรื่องอาชีพเรื่องจ้างงานนะครับ
เรื่องจ้างงานก็ สิ่งที่เราเฮ็ดก็คือว่าเรามีหน่วยงานหนึ่งเขาเอิ้นว่า หน่วยงานเชื่อมโยงผู้ใช้แรงงานและผู้ออกแรงงานที่เป็นคนพิการ
ครับ
ทีมงานนี้จะ register ผู้ที่ว่าจบจากศูนย์ฝึกวิชาชีพบ่หรือว่าจบจากสถาบันการศึกษา
อืม
อื่นๆเนาะคนพิการเนาะจบ
ครับ ครับ
จบมาแล้วมาผู้ใดอยากซอกเวียก
มา register ตัวเอง
และมามาลงลงอยู่ฐานข้อมูล database และหลังจากนั้นเรามีซอฟต์แวร์เรื่อง matching job
ครับ
ผู้ใดอันมีความสามารถด้านใดแล้วก็นายจ้างหรือว่าตลาดแรงงานก็จะ open เรื่อง vacancy แม่นตำแหน่งหยังแล้วก็
ครับ
มันก็สามารถ link ไปให้ได้ match job ว่าเออเจ้าจบอันนี้เจ้าต้องได้เวียกอันนี้สิ่งอย่างตัวอย่างมันจึงจะเหมาะสม
มาใช้บริการอยู่
อยู่อยู่สมาคมเนี่ยจะเป็นหน่วยงานหนึ่ง
สมาคม ด้านสร้างความตระหนักด้านอาชีพแล้วก็ด้านสุดท้ายก็คือเรื่องอย่างครับ
เรื่องอันปรับปรุงคุณภาพการดำรงชีวิต
ครับคุณภาพ
ก็คือว่า income generating activities นะ
เฮ็ดอย่างไรครับ
ก็ หนึ่งมาแล้วแม่นเฮามาเบิ่งว่าท่าแฮงของผู้ที่ว่าบ่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาเนาะ
ครับ
หมายความว่าอยู่เฮือนละละนี่นะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเฮาไป survey เบิ่งว่าเขาเจ้าสนใจอยากเฮ็ดหยังอยากอยู่ในชุมชนเขาเจ้า
ครับ
และเขาเจ้าเก่งด้านใดแล้วเฮาประเมินเบิ่ง
ครับ
มันมี questionnaire ไปถามละเอียดเลย ถ้าว่าเขาเจ้าสนใจมีความตั้งใจและบ่มี skill
ครับ
เฮาก็เอาเขาเจ้าไปฝึกอบรม ฝึกอบรมแล้วแล้วก็ประกอบอุปกรณ์ให้เช่นว่า
ใครเป็นคนลงไปครับ
คือว่าเรามีทีมงานเรื่องพวก Livelihood Project Officer
อ๋อ
จะลงไปสองคนลงไปแต่ละจุดแต่ละจุด
อันนี้ก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากองค์การต่างชาติ
Handicap International เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันหลักๆเลยแม่นเราได้รับทุนจากแหล่งเดียวคือ Handicap International
อ๋อครับ
ค่ะและข้างหลังอุ๋ยนี่นะคะก็คือประตูชัยค่ะ ประตูชัยนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพและก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนและประเทศลาวค่ะ ประตูชัยแด่ชาวลาวผู้เสียสละ อนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะ หลังถูกปลดปล่อยจากเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศส ประตูชัยมีความสูง สี่สิบเก้า เมตร สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เด่นสง่าด้วยโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากประตูชัยในกรุงปารีส แต่รายละเอียดของสถาปัตยกรรมล้วนบ่งบอกเอกลักษณ์ของลาวอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปศิลปะลาว งานปูนปั้นเล่าเรื่อง มหากาพย์รามายณะที่ใต้ซุ้มประตูด้านบนทำเป็นอาคารห้ายอด ตามหลักการปกครองประเทศตามพุทธศาสนา บันไดวนของประตูชัยจะแบ่งออกเป็นชั้นๆ ซึ่งแต่ละชั้นก็จะมีร้านจำหน่ายของที่ระลึก เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นชมวิวทิวทัศน์ทุกวัน โดยอยู่ท่ามกลางสวนสาธารณะและถนนสายหลักที่มีลักษณะเป็นวงเวียนและถนนสายใหญ่ และมีบันไดวนขึ้นไปชมทิวทัศน์ของนครเวียงจันทร์ สำหรับการเข้าชมสถานที่แห่งนี้ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยค่ะ ค่าเข้าชมผ่านประตูคนละ สองพัน กีบ หรือประมาณคนละ แปด บาท ซึ่งสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
เพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจที่สุดคือมีสำนักงาน
หนึ่งมีสำนักงานแล้วก็สองมาแล้วแม่น การจัดตั้งบรรดาภาครัฐนี่เพิ่นรับรู้เวียกของสมาคมและก็ให้การร่วมมือเป็นอย่างดีเนาะ คือ
ให้การยอมรับ
ให้การยอมรับและอันอันสุดท้ายก็แม่นคือว่า เฮาดีใจบ่อนว่าเฮา เฮาสามารถบรรลุจำนวนหนึ่งที่ว่าจุดประสงค์ที่เฮาตั้งไว้ในแผนยุทธศาสตร์นั้นเนาะ
จนแน่ถ้าเป็นโรคหัวใจ หนี้สินรุงรังเพราะเป็นโรคหลอดเลือดสมอง รายได้หายวับไปกับค่าล้างไต เทจนหมดกระเป๋าเมื่อมะเร็งรุมเร้า เจ็บป่วยเป็นกันได้แต่ถ้าหลักดีก็ไม่ต้องกังวลเพราะมีหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดูแลทั่วไทย สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์
ไม่เพียงใส่ใจให้บริการคุณ ไม่เพียงใส่ใจให้คุณเดินทางสะดวกปลอดภัย ยังมีเด็กไทยที่เราห่วงใยและใส่ใจเช่นคุณ เติมน้ำใจเพิ่มโอกาสด้วยหลายกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ให้เด็กไทยได้เรียนรู้สัมผัสโลกทัศน์ที่ดีงาม ให้น้องๆได้อุ่นใจ เดินทางปลอดภัย สานฝันไปกับขสมก.
ทำงานเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการก็ห้าปีแล้วครับวันแรกที่มาสัมภาษณ์ก็ยังมารถไฟฟ้านะ จนวันนี้ก็ขับรถยนต์มาทำงานเองแล้วซื้อเองทุกอย่างเก็บเงินไปดาวเองผ่อนเองคือเราทำงานเราอยากได้อะไรเราซื้อเองได้เนี่ยมันภูมิใจมาก
คนพิการอยากทำงานภาครัฐ โทร หนึ่งสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ได้งานเข้าถึงสิทธิ์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
เคียงบ่าเคียงไหล่
ขึ้นรถสกายแล็บมาเขาคิดคนละยี่สิบบาท เดี๋ยวไปกันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองค่ะเมื่อกี้เดินมาแล้วไม่ไหวร้อน วัดที่เราจะไปเนี่ยเป็นวัด ศรีสะเกษเป็นหรือว่าหอพระแก้ว เป็นที่ประทับของ แก้วมรกตเคยประทับอยู่ที่นี่ ไม่รู้ว่าจะสวยงามขนาดไหนกัน ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ที่หอพระแก้วค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็เคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าจะมีความงดงามขนาดไหนต้องรีบเข้าเพราะว่าที่นี่เขาปิดสี่โมงเย็น หอพระแก้วเวียงจันทน์ตั้งอยู่ตรงข้ามวัดศรีสะเกษบนถนนเชษฐาธิราช ติดกับทำเนียบประธานประเทศ ถือได้ว่าหอพระแก้วอยู่ใจกลางเมืองหลวงของประเทศลาวเลยก็ว่าได้ค่ะ หอพระแก้วคือสถานที่ที่เคยประดิษฐานพระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ซึ่งปัจจุบันนี้เหลือเพียงพระแท่นที่ประดิษฐานเท่านั้น เพราะพระแก้วมรกตองค์ปัจจุบันนั้นได้ถูกอัญเชิญลงมาประทับที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยเรานั่นเองค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนาแห่งนี้ได้แผ่ปกคลุมทั่วบริเวณอย่างน่าอัศจรรย์ พร้อมสถาปัตยกรรมโบราณแต่ครั้งอดีตกาล ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังนครเวียงจันทน์นิยมเดินทางมาสักการะบูชาที่หอพระแก้วนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับการเข้าชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสักการะบูชาอย่างหอพระแก้วแห่งนี้นั้นมีค่าเข้าชมด้วยนะคะ คนละ ห้าพัน กีบ หรือราวๆ ยี่สิบ บาทไทย ซึ่งสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ
อนาคตนะ ต่อไป ของสมาคม อะไรเป็นสิ่งสำคัญ
เอ่อสิ่งสำคัญที่สุดเลยแม่นสร้างความเข้มแข็งและให้เกิดการยอมรับในเวทีสากลเนาะเพราะว่าเป็นอย่างที่ว่าในนั้นเพราะว่า ต่อไปนี้มีหลายองค์การจะได้ถอนโตจากประเทศลาวเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่า ลาวนี่อาจจะแนใส่บรรลุ หลุดพ้นจากความทุกข์จนก็คือว่าประกาศว่าลาวนี่ได้หลุดออกจาก ประเทศที่ด้อยพัฒนา และผู้ให้ทุนมันจะต้องถอนโต เนาะเราต้องได้สร้างความสามารถก็คือว่าหนึ่งมาต้องมีโครงสร้างถาวรเรื่องการระบบต่างๆภายในนี่ต้องเข้มแข็งการเงินการบัญชีต้องเข้มแข็งเนาะ แล้วก็ เวทีสากลรับรู้ก็คือว่าเราสามารถเข้าถึงแหล่งทุนโดยตนเองเนาะอันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่า ตราบใดที่เรายังบ่ทันได้รับรู้จากเวทีสากลและยังยังเชื่อว่าเรานี่เป็นองค์การจัดตั้งฮากหญ้าและบ่สามารถคุ้มครองกองทุนได้นี่แม่นเราเราบ่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนโดยตนเอง
รวมไปถึงเรื่องราวของการทำงาน การทำงานเพื่อคนพิการของสมาคมคนพิการแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งน่าจะนำมาปรับใช้กับการทำงานเพื่อคนพิการที่ประเทศไทยของเราได้บ้างนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการแลกเปลี่ยน และก็ทำความเข้าใจกับประเทศเพื่อนบ้าน ก่อนที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ การท่าเรือแห่งประเทศไทย เสริมสร้างเศรษฐกิจไทย ใส่ใจสังคม ส่งเสริมอาชีพคนพิการ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ บริษัท ออโต้บ็อก เซาท์อีสต์เอเชีย จำกัด สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และ เอฟ บี ที